AI คาดการณ์ผลกระทบจากคำทำนายของหมอปลาย พรายกระซิบ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่สังคมกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด คำทำนายของหมอปลายเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่คาดการณ์ว่าจะเกิดการปะทะรุนแรง และการใช้อาวุธก้อนใหญ่ๆ แข็งๆ รวมถึงการสูญเสียเลือดเนื้อจำนวนมาก ได้สร้างความตื่นตัวและความกังวลให้กับประชาชนจำนวนมาก คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่กระทบต่อจิตใจของผู้ที่ติดตามข่าวสาร ยังส่งผลต่อบรรยากาศโดยรวมของสังคม ที่กำลังอยู่ในช่วงความเปราะบาง ทางการเมืองและความมั่นคง ผลกระทบแรกที่เห็นได้ชัดคือความหวาดกลัว และความไม่มั่นคงในหมู่ประชาชน เมื่อคำทำนายออกมามีลักษณะเจาะจงและรุนแรงทำให้บางคนรู้สึกวิตกกังวล และหวาดกลัวต่อสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นจริง ความรู้สึกเหล่านี้สามารถส่งผลต่อพฤติกรรมการดำเนินชีวิตประจำวัน และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในสังคม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ชายแดน นอกจากนี้คำทำนายยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ และความเชื่อมั่นในรัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคง ถ้าหากประชาชนเชื่อว่ารัฐบาลไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเชื่อมั่นต่อผู้นำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจลดลง และอาจก่อให้เกิดแรงกดดันทางการเมืองที่เพิ่มมากขึ้น ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจเกิดขึ้น หากคำทำนายส่งผลให้เกิดความตื่นตระหนกในวงกว้าง เช่นการชะลอการลงทุน การระงับกิจกรรมทางธุรกิจ หรือการหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจและเศรษฐกิจโดยรวม อีกด้านหนึ่งผลกระทบทางสังคมก็ไม่ควรมองข้าง เพราะคำทำนายอาจก่อให้เกิดการแบ่งแยกความคิดเห็นในสังคม บางคนอาจเชื่อและเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ตามคำทำนาย ขณะที่อีกฝ่ายอาจมองว่าเป็นเรื่องไม่จริง หรือเป็นการปลุกปั่นความหวาดกลัว สิ่งนี้สามารถสร้างความขัดแย้งและความไม่สงบในชุมชนได้ ในทางกลับกัน คำทำนายเช่นนี้ยังอาจมีบทบาทในการกระตุ้นให้หน่วยงานรัฐ และประชาชนเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ อย่างจริงจังมากขึ้น ซึ่งถ้าการเตรียมพร้อมและการบริหารจัดการเป็นไปอย่างเหมาะสม ก็อาจช่วยลดผลกระทบในทางลบได้ สำหรับความเป็นไปได้ในอนาคต ผลกระทบของคำทำนายจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น การสื่อสารข้อมูลจากภาครัฐ การตอบสนองของประชาชน และสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น หากข้อมูลถูกจัดการและสื่อสารอย่างรอบคอบ ผลกระทบในทางลบอาจลดลง และความมั่นคงของสังคมจะยังคงอยู่ได้ บทสรุปคือคำทำนายของหมอปลายเป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะมีผลกระทบในหลายมิติ ทั้งด้านจิตใจ เศรษฐกิจ การเมือง และสังคม การบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารอย่างรับผิดชอบ และมีความโปร่งใส จะเป็นกุญแจสำคัญในการลดความวิตกกังวล และรักษาความสงบสุขในสังคม นี่คือการวิเคราะห์และคาดการณ์โดย AI ซึ่งไม่มีอารมณ์หรือความลำเอียงใด ๆ แต่ทำหน้าที่ช่วยให้เห็นภาพรวมของผลกระทบจากคำทำนายนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และช่วยให้เตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีสติและพร้อมเพรียงกันค่ะ